เปิดตัวหุ่นยนต์นักซ่อมดาวเทียม ปล่อยตัวปี สองพันยี่สิบ Restore-L โรบอทแบบพิเศษจากนาซาพิเศษ เพราะมันเป็นหุ่นนักซ่อม ในฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบ นาซาจะเปิดตัว Restore-L ยานอวกาศหุ่นยนต์ ที่ถูกมอบหมายให้ดำเนินการบำรุงรักษาและซ่อมแซมดาวเทียมที่โคจรรอบโลก ยานจะโคจรรอบโลกโดยใช้ฮาร์ดแวร์และอัลกอริทึมขั้นสูง ด้วยความเร็วเกือบ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทคโนโลยีนี้จะช่วยคำนวณวิธีการเชื่อมต่อกับดาวเทียมที่โคจรรอบโลกด้วยความเร็วระดับเดียวกัน Restore-L จะใช้แขนกลในการซ่อมแซมดาวเทียมในวงโคจรต่ำของโลก โดยจะทำการตรวจสอบบำรุงรักษาและซ่อมแซม เช่นเดียวกับการปล่อยกลับ นอกจากนี้ยานอวกาศหุ่นยนต์ยังสามารถอัปเกรดดาวเทียม และยืดอายุการใช้งานของดาวเทียมที่อยู่ในอวกาศอยู่แล้ว หากภารกิจนี้ประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ มันอาจจะเปิดตัวธุรกิจในอวกาศแบบใหม่ให้กับอเมริกา